บานมาอย่างไงนะครับผม หลังจากหยุดเข้าป่ามามื้อหนึ่งครับผม อุ้ยครับ เอาพอดีป่นครับรุ่นนี้ ยังสวยครับ ดอกยังสวยครับผม เอายังเห็นอยู่ อุ้ย ดอกบานงามๆเลยครับ ครับผม อยากสวยกันครับผม เอา พบเห็ดหน้าแหล่ครับ โอ้ ดอกสวยๆเลยครับ ดอกพอดีงามครับ จุ่มน้อยก็มีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม หาซองมาเห็ดครับผม หลังจากเว้นมามื้อหนึ่งครับผม กลับไปลุ้นกันครับว่าสิมีเห็ดออกพอได้เก็บนะครับช่วงนี้ครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผม พ้อแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานครับ ของช่วงบ่ายมื้อนี้ครับผม โอ้ เห็ดก่อแดงครับ ดอกงามเลย ครับผม ครับ บรรยากาศเลาะหาเห็ดช่วงบ่ายครับ บรรยากาศก็เงียบนะครับ มื้อนี้อากาศดีครับผม แดดออกครับผม เอา แนมไปพ้อแล้วครับบัดนี้ เป็นเห็ดก่อครับ โอ้ย ดอกบานมาอย่างไงนะครับผม หลังจากหยุดเข้าป่ามามื้อหนึ่งครับผม อุ้ยครับ เอา พอดีป่นครับรุ่นนี้ โอ้ ดอกมันอย่างไงเลยครับผม อ่ะ กำลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ว่าช่วงบ่ายสิมาบ่เนาะครับผม หลังจากเว้นเข้าป่ามามื้อหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วครับผม อู้ ดอกอย่างงามเลยครับ ก่อแดงครับผม ยังสวยครับ ดอกยังสวยครับผม เอา ยังเห็นอยู่ครับผม พ้ออีกอยู่ด้านในครับผม โคมเดียวกันครับผม เอา อยู่นี่สองครับผม เอา ดอกนี้ก่อนครับผม โอ้ย ดอกบานงามๆเลยครับ ครับผม แต่ละดอก เอา อีกดอกครับผม อยากสวยกันครับผม เอา ดอกน้อยครับ เอา พบเห็ดหน้าแหล่ครับบัดนี้ โอ้ ดอกสวยๆเลยครับ ดอกพอดีงามครับ จุ่มน้อยก็มีครับ ครับ โอ้ย เปื่อยแล้วครับ ดอก โอ้ย เป็นเชื้อครับ เอา อีกสี่ดอกครับ นี่คือดอกยางงามครับผม โอ้โหครับ ดอกพอดีงามเลยครับ สวยๆเลยนี่ ขาวๆเลยครับ พ้ออีกสองครับผม ดอกพอดีงามครับ ครับ แนมไปพ้อเป็นเห็ดกอครับผม อู้ ดอกอย่างใหญ่คือกันครับ ดอก นี่ครับผม ดอกเพิ่น อุ้ยครับ มีแต่ไซส์ใหญ่เด้อครับ เห็ดกอมัน ครับผม ใส่เต็มตาเร็วครับ ใส่เลย ครับ พ้อเป็นเห็ดหน้าแหล่อีก ดอกอย่างงามคือเก่าครับผม ครับ เป็นเห็ดหน้าแหล่ครับผม โอ้ย แต่ละดอกครับ ใส่เต็มตาเร็วครับ ใส่นี่ อีกดอกครับ อีกสองครับ เบิ่งได้บ่ครับ โอ้โห ดีดอกใหญ่ครับผม ออกห่างๆครับ แต่ว่า อู้ ดอกสวยครับ อย่างสวยเลย ครับผม โอ้โห บ่ได้เข้ามามื้อหนึ่งครับผม ออกดอกบานอย่างงามครับผม ข้างในครับ มีไซส์เดียวครับอันนี้ เป็นเห็ดถ่านครับ อีกสองดอกครับผม เอาตัดกันมาอีกสองครับ พ้ออีกดอกครับ เห็ดกอครับบัดนี้ ดอกยังงามครับ เป็นเห็ดหน้าแหล่ครับ ครับ พ้ออีกดอกครับ เป็นเห็ดกอครับผม ดอกยังใหญ่ครับ โอ้ย อย่างสวยครับดอก ครับผม แต่ละดอก มีไซส์ครับผม เจออีกดอกครับ ไซส์สวยครับ ครับ อีกดอกครับ พ้อเห็ดกออีกดอกครับ พ้ออีกสองดอกครับ ดอกน้อยครับ เนี่ยบ่เห็น เหลือครึ่งหนึ่งครับดอก ดอกนี้ยางงามอยู่ครับผม เอา พ้ออีกดอกครับผม กอครับ ดอกงาม ครับ เป็นเห็ดหน้าแหล่ครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ มันเห็ดหน้าแหล่ครับผม อีกดอกครับ อีกสองดอกเฮียงกันครับผม ครับ เห็ดรังเขียวครับ โอ้ ดอกงามเหมือนกันครับ พ้ออีกดอกเห็ดกอครับผม ดอกงามคือเก่าครับ ครับผม แนมไปพ้ออีกดอกอย่างใหญ่เลยครับ โอ้ เห็ดกอดอกนี้ครับผม ปนอิ่มนะครับนี่ ดูนี่ พูนครับ เต็มมือเลย ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ครับผม ก็ประมาณ 3 โมงกว่าแล้วครับผม ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ เสียงฟ้าฮ้องอยู่ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปครับ มาเบิ่งผลงานครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ว่าได้เห็ดหยังแน่ครับ ครับผม ได้เป็นเห็ดกอครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ หลักๆจะเป็นเห็ดกอกับเห็ดหน้าแหล่ครับผม เต็มตาครับผม ก็ถือว่าหมานครับผมมื้อนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ครับผม ก็เอาไว้พ้อกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม